ต้อนรับคุณผู้ชมสู่ช่วงเวทีเหล่าทัพรายการ วี อาร์ Soldier ในวันนี้ค่ะ คุณผู้ชมคะใกล้แล้วนะคะสำหรับการตรวจเลือกทหารกองประจำการประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ ซึ่งมีกำหนดระหว่างวันที่ หนึ่ง เมษายนถึง ยี่สิบ เมษายนค่ะ จะเว้นแค่ในวันที่ หก เมษายนวันจักรีกับในช่วงวันที่ สิบสาม ถึง สิบห้า เมษายน เทศกาลสงกรานต์วันนี้เพื่อเป็นข้อมูลและก็เพื่อเป็นแรงบันดาลใจสำหรับชายไทยทุกคน ถึงโอกาสครั้งหนึ่งในชีวิตการเข้ามารับใช้ชาติด้วยการเป็นทหารกองประจำการ รายการ วี อาร์ Soldier ค่ะ เราเปิดพื้นที่เพื่อพูดคุยแบ่งปันเรื่องราวทั้งหมดกัน ดิฉันได้รับเกียรติจากแขกรับเชิญนะคะ ทั้งหมด สี่ ท่านด้วยกันวันนี้ขออนุญาตแนะนำนะคะ ไล่กันไปค่ะ ตั้งแต่ท่านพลตรีศักดิ์เสมาพงกลัด ท่านผู้อำนวยการสำนักแผนเตรียมพล กรมกำลังพลทหารบก ท่านที่สองพันตรีวิจักรใหญ่เลิศ ท่านเป็นนายทหารนักเรียน โรงเรียนเสนาธิการทหารบก หลักสูตรหลักประจำชุดที่ หนึ่งร้อยหนึ่ง นักเรียนในสิบสุวินัยเนตรแสงสี นักเรียนในสิบทหารบกรุ่นที่ ยี่สิบหก แล้วก็อีกท่านหนึ่งนะคะ หลายท่านอาจจะคุ้นหน้าคุ้นตาผลงานของน้องมาอยู่แล้ว รวมถึงได้ติดตามข่าวคราวที่ว่าน้องมาเป็นทหารกองประจำการในส่วนของกองทัพบกด้วยนะคะ น้องก็คือ พลทหารพิทยาแซ่ฉั่วหรือว่าน้องต้าอูวงลาสวันนั่นเอง ซึ่งปัจจุบันสังกัดศูนย์การทหารราบจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ วันนี้กลับมาพบกันในรายการอีกครั้งหนึ่ง ขอต้อนรับแขกรับเชิญทั้งสี่ท่าน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับครับ
ดิฉันขอถามเรื่องการตรวจเลือกทหารกองประจำการปี หกหก นี้ก่อนค่ะ
ครับ
กองทัพบกมุ่งเน้นความสำคัญความพิเศษกว่าปีที่ผ่านๆมายังไงบ้างคะ
ครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ จริงๆแล้ว ถ้าจำไม่ผิดเนี่ยที่ผ่านมาผมก็เคยมา เรียนให้ท่านผู้ชมฟังแล้วนะครับ เกี่ยวเรื่องของฐานออนไลน์ จบไปละ ตอนนี้เป็นเรื่องของการตรวจเลือกฐานกองประจำการตามปกติ ที่ที่เราชาวบ้านรู้จักกันทั่วไปเรียกเกณฑ์ทหารนี่แหละครับ อันนี้ปกติละ
ค่ะ
เราจะใช้กับน้องๆที่ส่วนใหญ่ก็คือคนที่อายุ ยี่สิบเอ็ด ปีบริบูรณ์
ค่ะ เกณฑ์ทหารนี่ก็มีทุกปี
ทุกปีทุกปีครับทุกปี
อ่า
ปีนี้พิเศษตรงไหน จริงๆแล้วไม่ได้พิเศษอะไรนะครับ เพียงแต่ว่าปีนี้ทางผู้บัญชาเนี่ยท่านเปิดโอกาสแล้วก็ถูกกฎหมายด้วยนะครับ ก็คือ
ค่ะ
น้องๆที่สมัครใจ เข้ารับราชการในวันตรวจเลือก คือน้องมาถึงปุ๊บเนี่ย วันไหนตรวจเลือกวันไหนเนี่ย สมัคร ไม่จับใบดำใบแดงแล้วผมขอสมัครเป็นทหารละ
อื ม
ท่านได้รับสิทธินั้นก็คือ เลือกหน่วย ที่จะรับราชการ ในพื้นที่จังหวัดภูมิลำเนาตัวเองได้
อื
แต่ถ้าถ้าน้องไม่เลือกแล้วน้องไปจับสลากได้ใบแดง
ม
น้องอาจจะไปเป็นทหารที่ไหน อยู่ในเขตตรงไหนยังตอบไม่ได้ชัดเจน
ค่ะ
ยังตอบไม่ได้ชัดเจนแต่ถ้าน้องสมัครเนี่ย น้องเลือกได้เลยสมมุติว่าน้องอยู่จังหวัดสุรินทร์
ค่ะ อ่ะ
น้องหน่วยตรงนั้นนะจะมีมณฑลฐานบกที่ยี่สิบห้า
ค่ะ
แล้วก็กองพันฐานราบที่สามกรมฐานราบที่ยี่สิบสาม น้องเลือกเลยบอกว่าอ่ะผมอยากลง มณฑลฐานบกที่ยี่สิบห้าครับเอาว่างปุ๊บลงเลย
อืม
ลงได้เลย
ค่ะ
ทีนี้ ประเด็นประเด็นอื่นๆว่า อ้าวถ้าเลือกเลือกแล้วมันเต็มแล้วทำไงดีล่ะ เดี๋ยวผมบอกตอนท้ายแล้วกันเดี๋ยวบอกตอนท้ายแล้วกันกักไว้ก่อนกักไว้ก่อน
ค่ะ คือคือเอาเอาเป็นว่าเราเราตั้งต้นด้วยเรื่องว่าเออถ้าน้องอยู่ในพื้นที่สุรินทร์น้องก็สามารถเลือก
อ่า
หน่วยในพื้นที่จังหวัดสุรินทร์ได้ในกรณีที่สมัครใจสมัครเข้าเป็นทหารเลยดิฉันถามนี้ก่อนการสมัครเข้าเป็นทหารเนี่ยจริงๆก็มีมานานแล้วถูกไหมคะในการเกณฑ์ทหารทุกปี
ใช่ ใช่ ใช่ใช่ นานแล้วนานแล้ว
แต่อันเนี้ยเหมือนกับเป็นปีแรกเลยหรือเปล่าที่ถ้าสมัครเราสามารถเลือกหน่วยในพื้นที่จังหวัดของเราได้ก่อน
จริงๆจริงๆสมัยที่ผ่านมาเนี่ยมันก็มีลักษณะ เลือกได้เช่นกันแต่ว่า มันยังเลือกไม่เฉพาะเจาะจงแบบครั้งนี้
อ่า
ครั้งก่อนเนี่ยอาจจะเลือกได้แค่ว่าอยากเป็นฐานบกนะ
ค่ะ
อยากเป็นฐานเรือนะอยากเป็นฐานอากาศนะอยากเป็นผัดหนึ่งผัดสองนะได้แค่นั้นได้แค่นั้น
อ๋อ
ตอนนี้ชัดเจนเลยว่าเลือก เลือกหน่วยในภูมิลำเนาตัวเองได้
อืม
แล้ว ที่สำคัญก็คือเลือกผลัดหนึ่งผลัดสองได้เหมือนเดิม
ค่ะ
เราไม่ได้จำกัดนะครับว่า ผมเป็นทหารบกเนี่ยต้องเลือกเฉพาะทหารบกไม่ใช่ก็ เรามาในภาพรวมของกระทรวงกลาโหมในการตรวจเลือกทหารอยู่แล้วน้องสมัครใจอยากเป็นทหารตรงไหนเป็นไป
ค่ะ
ขอให้ได้เป็นเป็นทหารแล้วกัน
ค่ะ
ครับขั้นต้น
ข้อดีอย่างแรกคือถ้าสมัครสามารถเลือกหน่วยในพื้นที่ของตัวเองได้ก่อน
อ่า ใช่ใช่
แล้วมีข้อดีอย่างอื่นอีกไหมคะสำหรับการสมัครใจเข้าเป็นทหาร
ข้อดีข้อหนึ่งก็คือ น้องๆที่สมัครเหล่านี้เนี่ยมีสิทธิ์มีสิทธิ์นะครับในการใช้สิทธิ์ลดวันรับราชการตามคุณวุฒิตัวเองได้
ยังไงคะ
ยังเหมือนเดิมครับเช่นจบม หก จบปริญญาตรีแล้วจบรอดอปีหนึ่ง สอง สามอะไรก็แล้วแต่ น้องอาจจะไม่ได้รับราชการครบสองปีก็ได้ อันนี้มีมีกฎหมายกำหนดไว้มมีตัวเลขเยอะครับพูดง่าย
อืม
แต่ผมเนี่ยเชิญชวนเลยว่าถึงน้องมีมีสิทธิ์ลดวันรับราชการก็ตาม อยู่สองปีเต็มอะครับมันมันมีอะไรที่ ที่น่าจะเรียนรู้แล้วเปิดโอกาส ให้กับตัวเองได้มากกว่าเดิมเยอะแต่แต่แต่ถามว่าไม่ได้ลดสิทธิ์นะครับน้องอยากใช้สิทธิ์ลดวันรับราชการก็ไม่ได้ว่ากัน
อ่า ค่ะ
แต่ผมว่าอยากเชิญชวนว่าต่อให้น้องมีสิทธิ์ลดวันรับราชการก็ อย่าไปใช้ไปเลยครับอยู่สองปีแหละ บางทีน้องอาจจะไม่ได้อยู่สองปีตรงนั้นก็ได้ อาจจะมาเป็นอย่างน้องๆอีกสองคนนี้ก็ได้ใครไปรู้
อ่า
อ่าเป็นไปได้หมด
ค่ะแล้วสำหรับการตรวจเลือกเราเน้นการดำเนินการยังไงบ้างในช่วงวันที่หนึ่งถึงยี่สิบเมษายนค่ะที่ผู้บังคับบัญชาเน้นย้ำมา
อ่า ปีปีนี้ปีนี้โดยปกติแล้วก็ทำเหมือนปีที่ผ่านมาเพราะว่า